โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม สำรวจไดโนเสาร์นะครับเป็นเกมไดโนเสาร์มือถือนะครับผมก็มีชื่อว่านะครับ Dinosaur Awakening นะครับผมก็เดี๋ยวไปยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะ นี่ครับมาถึงนะฮะ เราก็มาอยู่ตรงนี้ เป็นในป่านะนี่ อ่ะโอเค เราหลุดมาอยู่ในเหมือนโลกล้านปีป่ะ โอเค เอาชีวิตรอดนะฮะ อ่ะกดสำรวจเลยนะครับ ตามจุด แอตลาสเหรอ เดินไปตามจุดครับชื่อคอลินนะฮะตัวละครเอกเรา อ่ะไปตามทางเลยครับ เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างอ่ะ กดไปที่ out of forest นะครับออกไปที่ป่านะ โอเค เราสามารถกดเลือกได้ตลอดเลยนะครับว่าเราจะไปทางไหน อ่ะกดไปที่ตรงนี้ ทางขวาอ่ะโอเค โอ้เพียบเลยเฮ้ยไดโนเสาร์ ดีนพาเชอร์ ไป เฮ้ยเขาจับไดโนเสาร์มาตัวหนึ่งไว้ raptor นี่หว่า เฮ้ยหลุดมาแล้วเวนงานงอกแล้ว เอาแล้วหาเรื่องแล้วเฮ้ยแม่งหนีออกไปครับ ตามมันมา ไหนครับไป โอเคไปตามทางครับผม มันมีไกด์ให้นะไม่ต้องห่วงนะครับไปเลย โอ้ ได้ของครับจัดไปเลยครับ มะเขือเทศ ดีมากครับได้ท่อนไม้ด้วย ไปครับ จริงๆเราควรจะทำลายให้หมดปะเพื่อที่จะได้ของเนาะพูดถึงนะ เราควรจะทำลายหมดดีมากไปเลย เล่นง่ายนะครับ เดี๋ยวมันก็จะสอนเราทำตอนนี้เราแค่เดินสำรวจก่อน ถึงจุดจุดหนึ่งนี่ไง เฮ้ย อย่างว่าอิซาเบลล่าโอ้โหชื่อเฮ้ยสวยด้วยน่ารักครับ ไปช่วยอิซาเบลล่าก่อน เตะโอ้โห โอเค เย้ เรามาช่วยอิซาเบลล่าเรียบร้อยนะฮะ Thank you ฉันชื่อลิส ฉันมาสำรวจไดโนเสาร์ โอเค ไปครับตามอิซาเบลล่าไปเฮ้ย ผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่ดี เฮ้ย เจอ raptor ครับผม เอาแล้ว จะช่วยเหรอ นั่นออกมาแล้วเวรกรรมงานงอกแล้ว เฮ้ย ตาย โคลิน ช่วยฉันด้วย เฮ้ย ไม่ต้องกลัว เฮ้ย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  เอาครับ กดที่อ๋อ รูปหัวเหรอ อ๋อ เฮ้ย เหมือนไอ้นั่นเลย เหมือนในหนังไอ้นั่นเลยอ่ะ Jurassic World อ่ะ ไอ้ที่คนที่เขาเลี้ยง raptor อ่ะ นี่ไง มันเชื่องเว้ยแม่ง เชื่อฟังด้วยอ่ะ อ๋อ มันบาดเจ็บนะครับ เขาบาดเจ็บที่ขานะ ผมก็บอกว่าใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนสาวน้อย เมืองนี้เมืองเล็กๆ ที่อยู่จะมีเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วย เดี๋ยวเราหายามาช่วยชีวิตมัน โอเคไหม โอเค เอ้ย อีกทางหลังมา เฮ้ยหันหลังไป โอเคครับ เฮ้ย เรามาช่วยไดโนเสาร์ใช่ไหม เฮ้ย พวกนี้มันเป็นไอ้พวกล่าไดโนเสาร์ครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกล่าไดโนเสาร์นะ เรามาช่วยไดโนเสาร์นะครับ โอเค ผ่าน อันนี้ผ่านอะไรนะเขาเรียกนะ chapter แรกปะโอเคครับ chapter ถัดไป มันสอนเราอยู่นะ มันเหมือนเอาละครับ เข้าสู่ในส่วนของฉากนะครับ เกมนะครับผม อันนี้คือที่พักของเรานะ ในค่ายเรา เขาก็จะสอนเรานะครับ ทำความสะอาด clean up โอเค เฮ้ย ได้ยามด้วยนะ กดทีนึง โอเค ได้ท่อนไม้กับมะเขือเทศมา ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะ ไปที่บิวนะฮะ อ๋อ ทำการสร้างฟาร์มครับผม ก็ใช้มะเขือเทศ110กับไม้110นะครับ เรามีครบแล้วมั้ง กดไปเครื่องหมายบวกครับ เราสามารถที่จะสร้างฐานได้นะฮะ โอเค เหมือนเกมผมเคยเล่นเกมแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งจะเป็นเกม PC นะครับผม เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ แต่นั้นมันจะเป็นเกมแนวซอมบี้นะ แต่นี้จะเป็นไดโนเสาร์นะ ก็ถือว่าแปลกดี ปกติผมเล่นเกมไดโนเสาร์เนี่ย ผมจะเล่นเกมแนวแบบว่า shooting ไง เหมือนเคยเล่นว่า Dino Classic อะสมัย PS1 อะน้องๆ สมัยนี้อาจจะตามไม่ทันนะฮะ ลองไปหาดูใน YouTube ก็ได้นะครับ Google ก็ได้ โอเค อันนี้จะเป็นแนวแบบว่าสำรวจนะ สำรวจ map Open Map อะนะฮะ แล้วก็หาวัตถุดิบมาสร้างฐานเอาตัวรอดสำรวจต่างๆ อะไรประมาณนี้ อ่ะ กดไปที่ตัวละครคนนี้ครับ Explore สู้เหรอ อ๋อ มีฉากสู้ด้วยมา โอเค จัดกันหน่อยนึง ใช่ไหม มันทำอะไรได้บ้าง ขอดูก่อน Poacher Camp เราเข้ามาใน Poacher Camp นะฮะ ห้ามไปตรงเรดาร์ใช่ไหม ไปที่ทางหลังมันเว้ย นี่ครับ เข้าไปต่อย โอเค สำรวจครับ แป๊บนึง รอก่อน เตะ โอเค ไปที่แอนเกตครับ อ๋อเหยียบฐานแล้วก็เปิดประตูได้นะ เราหนีเราเข้ามาในฐานทัพมานะเนี่ย เฮ้ยแม่งอยู่กัน3คนครับ ไปดิรออะไรอ่ะเฮ้ยมาให้ไปทางนี้ครับ เตะ โอเคเตะ ไปที่ฐานครับ ตัวเปิดอ้าวเวนกันนี้มันก็รู้ดิไอ้บ้าเอ้ย เข้าไปเลยเผชิญหน้าเลยเฮ้ย ว่าไง วีโลแคปซิเตอร์เหรอเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทันนะขออภัย อ๋อจะเป็นแบบนี้นะครับจัดทีมนะ โอเค ก็ โอ้โหเป็นแนวจัดสำรวจ ตรวจสอบจัดทีม เฮ้ย อันนั้นเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เราสามารถใช้ไดโนเสาร์นะครับ จัดทีมสู้ได้นะครับ เป็นจัดทีม RPG ด้วยนะเนี่ยทำมาเล่นไปนะฮะสำรวจแล้วก็ RPG ในตัวเหรอ น่าสนใจนะครับเกมนี้ ผมก็ไม่เคยเล่นแนวนี้ด้วยเอ้ยเอาโดนครับเรียบร้อย ผมมันกัดเลยครับผมใจเย็นเพื่อน โดนมาแล้วครับโดนมาแล้วครับเล่นมันมาไงจับมันมาไงโดนเนี่ยฮะเฮ้ยใครเนี่ย แมคเคลเลนแมคเคลเลน คอลิน ไปครับ โอ้มันเป็นไอตาข่ายไฟฟ้านี่หว่ากำแพงตาข่ายไฟฟ้าครับ กดรับ item ก่อนเมื่อกี้เราทำการสร้าง ฐานทัพไปอย่างหนึ่งเนาะ โอเคปลดล็อกครับ เย้ โอเคสร้างต่อ กดไปที่ repair นะฮะ repair ฐานทัพได้พลังได้ประสบการณ์ได้พลังครับเลเวล1แล้ว อัปเกรดสร้างได้อัปเกรดได้นะครับหาวัตถุดิบมาทำนะแล้วก็ไล่ทำ quest นะฮะ เป็นเกมแนวแบบนี้เลยนะครับสำรวจเอาชีวิตรอด นะครับจัดทีมสู้ได้ด้วยนะแต่ว่าจะเป็นในส่วนของไดโนเสาร์นะ agree into town นะครับผมจะเข้าไปในเมืองแล้ว โอเคอันนี้ไม่มีอะไรนะ อิซาเบล่าผมชอบชื่อมากเลยออเทอร์ครับ โอเค รับครับ อัปเกรด โอเค อ่ะผ่านหน้าต่างนี้ครับก็กดไปที่ตรง quest ก่อน go นี่ครับอัปเกรดเขาจะสอนเรานะครับพยายามดูไกด์นะมันจะมีไกด์ให้เราทำนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างพยายามกด go ทำอ่ะอันนี้ครับ complete now ใช้0นะครับ โอเค กดไปที่กากบาทนะครับเขาจะสอนเราอยู่เลยนี่ครับนี่สร้างเรียบร้อย โอ้ถางป่าเรา เฮ้ยหูถางแบบอย่างเยอะ โอเคเจอตัวหนึ่ง เป็นหางไดโนเสาร์ครับ เฮ้ยไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ทำร้ายพวกนายไม่ทันละ แมคเคลเลนอิซาเบล่า โอเคต่อครับผม ไปที่ ไกด์มันนะครับกด go อีกทีนึงนี่มันมีไกด์บอกหมดอะเล่นง่ายครับไม่ยากอยู่ที่เราว่าเราจะสร้างอะไรอัปเกรดอะไรเท่านั้น โอเคอยู่นะครับเกมแบบนี้ใช้ได้เลย อารมณ์เหมือนเล่นเกม PC เลยอะ พวกแนวชีวิตรอดอะนะครับ มาลองดูครับให้ทำอะไรต่อ มาแล้วครับเข้ามาข้างในป่านะ นี่ผมเคลียร์ที่ก่อน ไปไปไปเตะเตะเอา เตะไม่ได้นะไม้ใหญ่ ผมเตะไม้เล็กอย่างเดียว ไปครับผม ไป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  เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยได้เพชรครับอุ้ยอันนี้ไปเหยียบแท่นครับต้องทำลายกล่องก่อน เตะแม่งเลย ประตูครับจัดมา โอเค ไปเลยครับผม เตะแม่งเลย อ้าว เตะครับผมเตะเตะ เตะครับเตะให้หมด เตะให้หมดครับมันได้ของไง ฟึบเหยียบ เป็นแนวสำรวจนะครับสำรวจเปิดทาง สำรวจเปิดทาง เราต้องเหยียบตรงนี้เอ้ยเราต้องมาช่วยครับ เราต้องทำเลเซอร์ให้มันจบนะ โอเคไปที่ตัวละครไดโนเสาร์เราช่วยมันนะสเตโกซอรัสนะครับผมคือเหมือนคล้ายๆแบบว่าสำรวจแล้วไปคอยช่วยไดโนเสาร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย ถ้าดูจากตัวเกมช่วงแรกเนี่ยเหมือนเราจะต้องสำรวจสถานที่ต่างๆแล้วก็เก็บของ craft ของสร้างของอัปเกรดนะครับมีการต่อสู้แล้วก็มีการช่วยเหลือไดโนเสาร์เนี่ย ถือว่ามีเนื้อหาค่อนข้างดีนะครับ อ่ะมันให้เราไปทางนี้เว้ย ไปครับไปที่ข้างหลัง ไปที่ตรงสีแดงสำรวจครับได้ของเพชร เย้สุดยอด ไปเปิดประตูครับหนีก่อน นี่โอเคผ่านเรียบร้อย อ้าวเข้าสู่ฉากต่อสู้ครับผม มา เราได้ไดโนเสาร์มา2ตัวแล้วนะที่เราช่วยมานี่ครับเราสามารถที่จะสลับสับตัวกันได้นะครับเราจะสอน อันนี้เป็นตัวแท้งแน่นอนสายตัวหน้าเนี่ย เฮ้ยกองทัพตัวน้อยหนึ่ง <laughs> auto ได้นะครับ นี่มันทำ auto ให้หมดเลย อีฟาดฟาดขย่ำขย่ำเรียบร้อย มอรัลนี่ครับ new เบโฮมอส สเตโกซอรัส นี่ได้ของด้วย เฮ้ยได้ไดโนเสาร์เหรอ ขอเช็คก่อนนะ นี่ครับเราก็ผ่านฉากกราฟิกใช้ได้นะ ค่อนข้างดีนะ เกมมือถือเลย นี่ครับ ประมาณนี้แหละนะฮะ เฮ้ย น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ เนี่ยแล้วก็พอผ่านเสร็จเราก็มารับของ เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ แล้วก็เคลมออได้ เห็นปะปึ้ง ของลืมเลยนะฮะ อ่ะ โอเค นะครับผม ก็สำหรับในส่วนของเกมนี้นะฮะ ไดโนเสาร์นะครับ Dinosaur Awakening นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ นี่ครับทำตาม quest เลยรับรองสนุกแน่นอน